สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีมื้อเลขออกครับ วันที่ 16 ขอให้พี่น้องสุขทุกคนเด้อ มื้อนี้ถืกเลขถืกหวย รวย รวย รวยเด้อพี่น้อง <laughs> เอาผู้ใดมักตัวใดกะซื้อก็แล้วกัน มักไผมักมันตัว <laughs> อาจารย์คมบ่ทันได้ไปซื้อดอกพี่น้อง มันซื้อก็สิซื้อตัวเก่าหั่นละ 8008 พี่น้องครับ อันนี้เป็นผลผลิตของแม่บ้านเพิ่น อันนี้เพิ่นว่าอะโวคาโดยังว่าเพิ่นดอกครับ อันนี้เป็นแตงไทย ส่วนอันนี้เป็น <laughs> ข้าวโพดที่เอามาจากยายนางครับ ปลูกได้ส่ำนี้พี่น้อง ข้าวโพดเพิ่นนะครับ ข้าวโพดบ่ทันได้กินดอก เอาไว้นี่ก่อน บัดที่นี่พี่น้องครับ มากินหมกปลานำกันครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้คือหมกปลาครับ อันนี้เป็นแบบหมกแบบตั้งน้ำ หมกหม้อ อันนี้หมกแบบหมกแห้งครับ ส่วนอันนี้เป็นแจ่วพี่น้อง แจ่วมีหอม พริกผง น้ำปลา แล้วก็บักนาว แล้วก็ผงชูรสครับ มื้อนี้กินแบบสองแบบพี่น้องครับ เดี๋ยวสิกินแบบนี้ให้เบิ่งก่อน อันนี้เป็นหมกฮ้อนๆ อยู่ครับ อันนี้หมก เป็นหมกตั้งไฟครับ เป็นหมกใส่ถ่านครับ หมกใส่ถ่าน ส่วนนี้คือเอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ตั้งไว้ครับ ตั้งไว้ สิใส่บ่คือกันเด้ อันนี้สิใส่ผักอีตู่ไทยครับ ส่วนอันนี้ก็สิใส่ผักชีลาวครับพี่น้อง ผักชีลาวนะครับ ผักชีลาว แต่ว่าตอนปลาอยู่ไสบ่ พี่ๆ ตอนปลา ไว้ดีก่อน กินบ่หมดดอก พี่น้องมาพี่น้อง ข้าวเหนียวเถอะเนาะ ที่นี่ข้าวเหนียวดี นี่หมกหม้อ อันนี้หมกไฟครับพี่น้อง หมกปลาดุก เป็นหมกปลาดุกครับ มื้อนี้ฝนตก หัวแต่เช้าครับ ไฟหัวแต่มา แดดหัวแต่ออกพี่น้อง ตกบ่แฮงดอก อิ่มแล้วครับ บัดนี้เนี่ย อิ่มแล้ว แซ่บทั้งสองอันนะพี่น้อง ปวดมัน บ๊ายบายครับ